วันนี้ก็มาเติมปัญญาให้แก่จิตให้แก่ธาตุชีวิต ที่ไม่มีรูปร่าง ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ของพวกเรากัน ให้พวกเราได้รู้แจ้งจิต พวกเรามีจิต แต่พวกเรากลับไม่รู้จักจิต พวกเรากลับมาหลงว่าเราเป็นมนุษย์ ทั้งๆที่ร่างกายนี้เป็นเพียงภาชนะ ที่จิตพวกเรามาอาศัย ร่างกายนี้แตกสลายตายไปเมื่อไหร่ จิตที่ขาดปัญญาของพวกเราก็จะวิ่ง ล่องลอยไปหา ภาชนะร่างกายใหม่ ส่วนใหญ่ก็ไปเกิดเป็นสัตว์ สัตว์น้ำ สัตว์บก สัตว์ปีก สัตว์ใต้ดินในอากาศในอวกาศ กว่าจะได้มาเป็นมนุษย์ยากแสนมหายากเลย โคตรยากเลย ส่วนใหญ่เป็นสัตว์ทั้งสิ้น จิตของพวกเรานี่เป็นหัวใจเป็นแก่นเลย ที่เป็นตัวเกิด จิตเรามันจะไปหาภาชนะใหม่ ซึ่งมันเป็นเครื่องมือภาชนะร่างกายเนี่ย จิตต้องการปัญญา เขาต้องการรู้แจ้งว่าเขาคืออะไร อ่ะ พูดให้ชัดขึ้น พวกเราคือธาตุบริสุทธิ์นี้คือจิต จิตเป็นธาตุชีวิตที่ไม่มีรูปร่าง ใสๆเลยบริสุทธิ์มากๆเลย แล้วพวกเรากลับไม่รู้ว่าพวกเราคือธาตุบริสุทธิ์อ่ะ คือตัวจิตมันเป็นธาตุที่ใสมากๆ คือมันไม่สามารถรู้ว่าตัวมันเป็นอะไรได้ นึกออกไหม เนี่ยพูดว่าจิต ว่ามันเป็นธาตุใสๆ พูดเป็นมันนะ แต่เอาไหมพูดมาเป็นเราเลย มันจะได้ชัดขึ้น พวกเราคือธาตุชีวิตที่ใสมากๆ ไอ้ธาตุใสๆนี่มันไม่มีเครื่องมือ นึกออกไหม มันไม่มีร่างกายธาตุตัวเนี้ย มันไม่มีรูปร่างอ่ะ มันไม่มีเสียง <laughs> มันไม่มีภาพ มันไม่มีอารมณ์ มันไม่มีอาการรับรู้ มันไม่มีความทรงจำ คือมันไม่มีอะไรเลย มันมีแต่ความใส ความบริสุทธิ์ ความเพียว มันคือธาตุต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่งเลย มันสร้างทุกสรรพสิ่งขึ้นมาเลย ธาตุบริสุทธิ์ของพวกเราเนี่ย แต่พวกเรากลับไม่รู้ว่าพวกเราเป็นธาตุบริสุทธิ์แค่นั้น พวกเราจึงต้องไปแสวงหาภาชนะ มาอาศัยร่างกายนี้อันเป็นภาชนะ เพื่อจะได้ปรุงแต่งได้ เพื่อจะได้คิดได้ นึกได้ มีอารมณ์ได้ รับรู้ได้ แล้วก็ มีความทรงจำได้ แต่ ทั้งหมดนี้เป็นเครื่องมือ <laughs> ไอ้ตรงนี้ ใครเข้าใจตรงนี้ได้แล้วโล่งตอนนี้นะ จบเลยแค่นี้แหละ มีแค่นี้เลย